เว้านำ
นี่ก็จะเป็นหัวอาหารนะคะ หัวอาหารคุณยายกัญญานะคะ แล้วก็จะผสมไอใส่ยา แอร์เอ็ก นะคะ แก้ท้องอืด
กินทุกวัน
กินทุกวันนะคะ
แบบนี้
วันละหนึ่งแผงค่ะ ตามที่คุณหมอได้สั่งไว้นะคะ แก้ท้องอืด เป็นยาสามัญประจำบ้านค่ะ ยา ยา เอ เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็อันนี้ที่ปั้นไว้ก็จะเป็นหัวอาหารนะคะ หัวอาหารช้าง เราก็จะเอาใส่ข้างใน
ผสมให้อีกครับ
ผสมกากน้ำตาลให้คุณยายด้วยนะคะ หนึ่งแผงก็จะมีสิบเม็ดนะคะยา ก็จะให้กินวันละแผงค่ะ ทุกๆวันนะคะ เราก็จะผสมให้ทานวันละหนึ่งแผงนะคะ ตามที่คุณหมอได้สั่งไว้นะคะ เพราะคุณยายจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบลำไส้ จะขับถ่ายยากค่ะ จะอึไม่ค่อยออกค่ะ แล้วก็จะทำให้คุณยายไม่สบายถูกตัว ทำให้คุณยายป่วยได้ง่ายนะคะ ส่วนหัวอาหารที่เหลือนะคะ เราก็จะปั้น ปั้นเป็นก้อนให้คุณยายนะคะ บำรุงให้กินทุกวันนะคะ เพราะคุณยายก็มีอายุค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ สุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะคะ เราก็อยู่ด้วยกันนานก็รักเหมือนคนเฒ่าคนแก่ในครอบครัวนะคะ ก็อยากให้อยู่ด้วยกันนานๆนะคะ
ยากที่ตอนเช้าแล้ว ยามบดตอนเช้า
ส่วนหญ้าบดก็ได้ให้กินตอนเช้าแล้วนะคะ อยู่ในถุงมีอีกไหมหญ้าบด
อืม
เออ ลองผสมมาใหม่ก็ได้ ในทุกๆวันนะคะ พ่อควานเขาก็จะ ปั้นนั่งปั้นหัวอาหารผสมกากน้ำตาลนะคะ ให้คุณยายได้กินทุกวันนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายกันยานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ